ปัญญาวะทะเนนะเสยโย ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มฮักนานวลมาจากโรงเรียนบ้านนานวลค่ะ
โรงเรียนของพวกเรามีการจัดตั้งธนาคารขยะในโรงเรียน และมีขยะบางส่วนที่มีการคัดแยกแล้ว สามารถนำไปเพิ่มมูลค่านอกเหนือจากการจำหน่ายได้ และยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อให้เกิดความตระหนักและการเปลี่ยนแปลงมองปัญหาในทางบวก จึงเกิดเป็นโครงงานเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ภายใต้แนวคิดร่วมกันทำดีอย่างมีปัญญา
เรื่องโมบายรักโลก The mobile save world
ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อแก้ปัญหาการจัดการขยะในโรงเรียน สอง เพื่อให้เกิดจิตอาสาทำความดีเพื่อส่วนรวม สาม เพื่อน้อมนำหลักธรรมและพระราชดำริ พระราชดำรัสมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ โดยพวกเราจะนำกระบวนการ พี ดี ซี เอ เชื่อมโยงกับหลักธรรมอิทธิบาทสี่มาช่วยในการแก้ไขปัญหาดังนี้ค่ะ
P-Plan เชื่อมโยงกับฉันทะ รักในสิ่งที่ทำค่ะ มีการประชุมคณะกรรมการระดมความคิด ปรึกษาครูผู้รับผิดชอบโครงงาน และขอคำแนะนำจากพระสงฆ์ที่ปรึกษา เพื่อวางแผนหาแนวทางเพิ่มมูลค่าของขยะ โดยจะมีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบตามความสนใจค่ะ
ดีดูเชื่อมโยงกับวิริยะ มีความขยันหมั่นเพียร ปฏิบัติตามแบบแผน ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จค่ะ
The first activity Waste Bank ธนาคารขยะค่ะ จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับการแยกขยะ โดยจะมีการแยกขวดน้ำ กล่องนม กระดาษ ซึ่งจะมีตะแกรงวางไว้ตามจุดต่างๆ ในโรงเรียนค่ะ จากนั้นจะนำมารวบรวมในธนาคารขยะของโรงเรียนทุกสัปดาห์ค่ะ
The second activity bottle reward point ขวดแลกแต้มครับ จะมีการวางตะแกรงไว้ใส่ขวดน้ำภายในห้องเรียน เพื่อสะสมขวดน้ำมาแลกแต้ม โดยกิจกรรมนี้จะเป็นวิชาชุมนุมของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับ ที่จะไปเก็บขวดน้ำตามห้องเรียนในแต่ละสัปดาห์ พร้อมบันทึกสมุดแลกแต้ม ซึ่งพวกเราจะนำขวดน้ำไปจำหน่าย และคืนเงินให้กับนักเรียนในแต่ละห้อง โดย ห้า ขวดเท่ากับ หนึ่ง แต้ม และ สอง แต้มเท่ากับ หนึ่ง บาทครับ
The third activity The garbage transform ขยะแปลงร่างครับ กิจกรรมนี้จากการนำเอากล่องนมและเศษกระดาษที่ไม่ใช้แล้วนำไปตัดเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นนำไปต้มด้วยโซดาไฟ แช่น้ำจากและนำไปปั่นให้ละเอียด เทใส่แม่พิมพ์นำไปตากแดด จากนั้นเราก็จะได้กระดาษสารีไซเคิลไว้สำหรับตกแต่งห้องเรียนหรือทำปกสมุดครับ
The main activity The mobile save world โมบายรักโลกค่ะ นี่เป็นกิจกรรมหลักที่เราอยากนำเสนอค่ะ เนื่องจากปกติเรามีการคัดแยกขยะกันอยู่แล้ว ในส่วนนี้จะเป็นการเพิ่มมูลค่าของฝาขวดน้ำ โดยการนำมาทำเป็นโมบาย จะมีฝาหลากสีสันสะสมกันเพื่อมาทำเป็นโมบาย ใช้ตกแต่งห้องเรียน ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ทั้งยังใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ
ตีเฉกเชื่อมโยงกับจิตตะเอาใจใส่ รับผิดชอบกับงานที่ทำค่ะ จากผลการดำเนินงานตามโครงงาน เป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ คือนักเรียนโรงเรียนบ้านนานวลมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ มีความตระหนักรักสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้น มีพฤติกรรมที่เสี่ยงลดลง และรู้วิธีการเพิ่มขึ้น ซึ่งส่งผลให้นักเรียนมีวินัย มีความพอเพียง มีจิตอาสาสอดคล้องกับพระราชดำริของในหลวงค่ะ
เอ แอส เชื่อมโยงกับมิมังสา ไตร่ตรองกับสิ่งที่ทำ และแก้ไขปัญหา ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นครับ ในทุกเดือนจะมีการประชุมถอดบทเรียนเพื่อแก้ไขปัญหาที่พบในการดำเนินงาน และรับคำแนะนำจากครูที่ปรึกษา และน้อมนำพระราชดำรัสของในหลวง มีสติ รู้คิด รู้ทำ รู้ปฏิบัติ มาปรับใช้เพื่อให้โครงการดำเนินงานประสบความสำเร็จครับ
พวกเรากลุ่มฮักนานวลระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนบ้านนานวลขอจบการนำเสนอโครงงานโมบายรักโลกเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ